Vlog อัปเดตโอซาก้านัมบะชินไซบาชินะคะ ในช่วงเวลากลางวันนะคะ ก็จะได้ภาพสวยแบบนี้แล้วก็ติดชื่อสะพานด้วยเอบิซึบาชินะคะ เสน่ห์ของหน้าร้อนก็คือสินค้าลดราคาและเสื้อผ้ามันเป็นเสื้อผ้าสไตล์ซัมเมอร์นะ นี่ขนาดไม่ใช่วันหยุดนะ เป็นวันธรรมดา แต่ว่าโอซาก้าไม่เคยหลับไหลจริงๆ คนแน่นมากนะคะคุซุริ โอ เอส Drug ร้านเนี้ยราคาถูกราคาดีนะคะกราฟฟิตี้นี้ก็เปรียบเสมือนเป็นแลนด์มาร์กนะคะของย่านอาเมมุระนะคะ สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บสตมาและอบลุงนะคะ วันนี้ก็มาตามสัญญานะคะว่าจะพาเพื่อนๆมา vlog อัปเดตโอซาก้านัมบะชินไซบาชินะคะ ในช่วงเวลากลางวันนะคะ สาวแซ่บมีเวลาอยู่นิดนึง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป vlog อัปเดตกันนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามไปชมกันต่อในคลิปได้เลยค่ะ ด้านหลังของสาวแซ่บก็คือกูลิโกะนั่นเอง วันนี้เราก็ชูได้มือเดียวเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามาคนเดียวนะ แล้วก็แดดร้อนมากๆค่ะทุกคน โอเค ไปกันเลย ตอนนี้นะคะสาวแซ่บก็อยู่บริเวณใต้สะพานเอบิซึบาชินะคะ ตรงนี้ก็เป็นภาพโอซาก้านะ เมืองโอซาก้าในสมัยก่อนนะคะ ที่เขาถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณปี พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ปี พันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะ ก็เป็นช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ อันนี้เราก็ยืนอยู่ใต้สะพานเอบิซึบาชินะคะ เนื่องจากข้างนอกมันร้อนมากทุกคน เนี่ยนะคะ ก็เลยมาหลบแดดอยู่ตรงนี้นิดนึง อ่า แล้ววันนี้ที่สาวแซ่บมาถ่ายนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะ อากาศ สามสิบห้า องศาที่เขาบอกว่า <laughs> วันนี้จะร้อน ร้อนสุดโหดสุดนะ เดี๋ยวเราไป vlog กันเลย ก็ อ่ะ ทำใจก่อน <laughs> ก่อนออกเดินโดนแดด อ่า อันนี้ก็คือเป็นภาพของลุงกุริโกะนะคะ ที่ทุกคนต้องแวะมาถ่าย อันนี้เราลงมาถ่ายมุมริมน้ำนะ มันก็จะได้ภาพสวยแบบนี้ แล้วก็ติดชื่อสะพานด้วยเอบิซึบาชินะคะ โอเค ไป vlog กันต่อ ทุกคนมีร่มนะ สาวแซ่บแบบไม่ได้กางร่ม เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินในร่มนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาถ่ายบนสะพานก็ได้ หรือว่าลงมาถ่ายริมน้ำแบบสาวแซ่บก็ได้นะ เออ วันนี้เราก็มีเวลาแวบนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับบ้านเรา แล้วก็มาตามสัญญานะคะ ว่าวันนี้จะพาไปเดินทางฝั่งชินไซบาชิซึจินะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป เพื่อนๆสามารถย้อนดูคลิปได้นะ Night Walk นะคะ นัมบะ อันนี้เราก็ไปเดินเส้นนี้กัน ชินไซบาชิซึจินะคะ ตรงนี้ก็อลังการไม่แพ้ใครเลย ด้านขวาเนี่ยก็เป็นซอย เป็นชื่อถนนนะคะ ชื่อว่าโซเอมง ก็จะมีพวกร้านค้าต่างๆ ร้านอาหารนะ แต่ว่าโซนที่สนุกเนี่ย ก็คือโซนในร่มนะคะ โดยเฉพาะวันนี้แบบอากาศไม่ค่อยดีเนาะ เราก็มาถ่ายคลิปเก็บภาพกันนะคะ ไปกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นจุดช้อปปิ้งในร่มนะคะ ในวันที่อากาศไม่ค่อยดีนะ อย่างเช่นร้อนจัดหนาวจัดหรือว่าฝนตกเนี่ย เราก็สามารถมาเดินช้อปปิ้งตรงนี้กันได้นะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยก็คลาคล่ำไปด้วยร้านช็อปชื่อดัง บางร้านก็อยู่ชั้นบนนะคะ นี่ขนาดไม่ใช่วันหยุดนะ เป็นวันธรรมดา แต่ว่า <laughs> โอซาก้าไม่เคยหลับไหลจริงๆ คนแน่นมากนะคะ อันนี้เราก็เดินไหล ไม่ใช่ว่าไหลนะ เดินไหลตามน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาก็มีร้านค้าเยอะแยะมากเลย สาวแซ่บไม่สามารถแบบหันไปทีละร้านได้นะคะ ส่วนมัตสึโมโตะคิโยชินี่ก็มีหลายพิกัดเลยนะ มีหลายสาขาด้วย มัตสึโมโตะคิโยชิก็คือร้านป้ายเหลืองนะคะ เนี่ยเราก็สามารถเดินตรงไปจนถึงสถานีชินไซบาชิได้นะ เมื่อกี้ตรงกูริโกะใช่ไหม ถ้าเดินไปอีกล็อกหนึ่งมันก็จะเป็นสถานีนัมบะนะคะ นี่อันนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆ จะบอกว่าร้านที่มีในโตเกียวเนี่ยก็มีที่โอซาก้าเหมือนกันนะ อย่างร้านโทเคียร้านนี้นะ ก็ขายนาฬิกา ก็มีที่โตเกียวเหมือนกัน โอ้ ตรงนี้ซาร่าอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ซีพลาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นแบบกาชาปองนะคะ อันนี้ไดโกคุยะ เป็นร้านขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง อันนี้ก็เป็นร้านใหญ่นะคะ เชื่อถือได้ คอสมอสนะคะ drugstore ส่วนใครที่ชื่นชอบเสื้อผ้ามือสองนะคะ ก็ Second Street เลยขึ้นไปชั้นสองนะคะ อันนี้มี Atmos ด้วยนะ ระหว่างที่เพื่อนๆเดินอ่ะ ต้องดูซ้ายดูขวาด้วยนะ เพราะว่าถนนเนี้ยมันมีรถตัดผ่านนะคะ เราต้องคอยระวังด้วยตัวเราเองนะ แล้วก็มีแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยนะคะ มิซูโน่ ติสซอด รอบที่แล้วมาสาวแซ่บไม่มีเวลามากพอนะ เลยไม่ได้เดินแบบตรงเส้นนี้นะคะ แต่นี้แบบเอออากาศมันร้อนเนาะ มาเดินช้อปปิ้งในส่วนที่มันมีหลังคามันก็ดี อันนี้เป็นร้านนาฬิกา เราน่าสนใจอ่ะ เราก็ตื่นตาตื่นใจมาก นี่เป็นร้านเสื้อยืดนะคะ ส่วนด้านขวาอันนี้เป็นร้านซูรุฮะนะคะ เราก็มีคูปองส่วนลดด้วยนะ ส่วนชั้นบนไดโซนะคะ อันนี้ชื่อร้าน Orange Boutique นะ ขายแบรนด์เนมมือสอง โอ้ยแล้วลานตามากทุกคน สะดุดกับป้ายคำว่าเซลล์นะคะ ช่วง หน้าร้อนเนี่ย เสน่ห์ของหน้าร้อนก็คือสินค้าลดราคาแล้วเสื้อผ้ามันเป็นเสื้อผ้าสไตล์ summer นะ เราเอากลับไปใช้ที่เมืองไทยได้ จะบอกว่าตรงเนี้ยมีช็อป Adidas ด้วย เออ อยู่ที่ถนนเนี้ยนะคะ ชินไซบาชิ แล้วก็ร้านนี้มีความวัยรุ่นน่ะ คึกคักมากเลย Capsule Toy นี่แบบว่ามีหลายร้านมากนะ แล้วก็นี่เป็นร้านขายรองเท้าอีกร้านหนึ่งนะคะ Carry Me คนแน่นเลย มีร้านแว่นนะคะ Osday อยู่ซ้ายมือ แล้วก็มี Uniqlo กับ จี ยู นะคะ อยู่ทางฝั่งนี้เป็นช็อปใหญ่เลยนะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ นี่ระหว่างเดินเราต้องดูรถด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีถนนตัดผ่านเนาะ นี่ Uniqlo กับ จี ยู นะคะ นักท่องเที่ยวนี่ช็อปเพลินแน่นอน เพราะว่า tax free อันนี้เดินมาก็เจอ Capsule Toy อีกแล้วนะ ถนนเส้นนี้มีสาม สามสาขาแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นสาขาที่สามที่สาวแซบเจอนะคะ ส่วนร้านอารูอันนี้สาวแซบก็มีส่วนลดนะ มีคูปองเพื่อนๆไปเอาได้ ใต้คลิปใต้โพสต์นะคะ อันนี้เขาจะขายเป็นแบรนด์เนมมือสองนะคะ ของ แบรนด์ทั่วโลกเลย โอ้ แล้วก็มี Edion ด้วย Edion อยู่นี่เด้อ อันนี้ก็เป็นร้านขายพวก gadget นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แวะได้ ส่วนขวามือร้านแวนด้ารองเท้าทำงานผู้หญิงนะคะ หรือรองเท้าใส่เล่นผู้หญิง ส่วนอันนี้เป็นร้านขาย sneaker พร้อมกับ เอ บี ซี เอ บี ซี Mart Grand Stage มันตื่นตาตื่นใจมากอะ เชื่อว่าเพื่อนๆมาเดินด้วยกัน ก็น่าจะตื่นตาตื่นใจเหมือนกัน อันนี้โคเมเฮียวนะคะ เป็นร้านขายแบรนด์เนมมือสองเหมือนกัน ไดโกกุ โอ้โห อันนี้ก็มีหลายสาขา วิมีโปโลลาฟอยู่หัวมุมนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็น ช็อปของแบรนด์ อ่า แท็กฮอยเออร์นะคะ ด้านซ้ายมือไม่แน่ใจว่ามันเป็นห้างหรือเปล่านะ แถวเนี้ยมันจะมีตึกที่มันเป็นห้าง คืออันเนี้ยสอแซบอะเดินถนนเส้นในนะ ที่เขาเรียกว่าชินไซบาชิซึจิ แต่ถ้าเราเดินเส้นนั้นนะ ซึ่งเป็นถนนใหญ่ที่เขาประดับไฟช่วงปีใหม่อะค่ะ อันนั้นก็จะเป็นแบบด้านหน้าของห้าง อันนี้เรามาเดินด้านในเนาะ นี่ทุกคนเราเพิ่งเคยเห็นมัตสึคิโยะ สีแดง <laughs> ไม่ ไม่ใช่สีเหลือง น่าจะแบบอะไรไปกระตึก แล้วก็อันนี้ค่ะ เอบิสึ เอบิสึนี่ก็คือเป็นแบรนด์กางเกงยีนเนาะ แบรนด์เสื้อผ้าญี่ปุ่นเนี่ยแหละ เออ ในโตเกียวหาช็อปไม่ค่อยเจอนะ มาดูที่โอซาก้าเนี่ยมี แล้วก็อันนี้กุชชี่ อันนี้เป็นพื้นที่โซนของห้างนะคะ เออ ช็อปตรงนี้แบบ ค่อนข้างเป็นแบรนด์แบบ high-end อะ ทางฝั่งนี้นะคะ อุ๊ย อันนี้ อุจิโคเอ็น ร้านขายชาเขียวหรือเปล่านะ ใช่ด้วย แล้วก็มีซอยเล็กซอยน้อยอยู่ด้านในนะ วันนี้น่าจะไม่ได้เข้านะ เดี๋ยวเดินเส้นหลักๆแล้วกันเนาะ อันนี้ Agnes B นะคะ ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าญี่ปุ่นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง มี Calvin Klein นี่หมุนให้ดูฝั่งตรงข้าม อันนี้ร้าน Anchor นะคะ ขายเสื้อผ้ามือสองที่โตเกียวก็มีนะ แต่ถ้าโอซาก้าก็คืออยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นร้านขายกระเป๋า มีมัตสึคิโยะ มัตสึคิโยะเนี่ย มีหลายสาขามาก ถ้า price conscious ก็เดินเช็คราคาได้ อันนี้บิ๊กคาเมล่าจ้ะ มาแทรกอยู่ตรงนี้เลย โอ้ มีหลายชั้นมาก อันนี้คือห้างไดมารูนั่นเอง ตึกที่เราเดินผ่านนะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามา เดินเดินมาก็มาโผล่รอยต่อนะคะ เออ คิดอะไรไม่ออกเข้าห้างนะคะ ไดมารู อันนี้เราต้องรีบเดินละ อันนี้ Swatch นะคะ New Balance อ่า ถ้าใครชอบแบบเป็นพวกแบรนด์ high-end หน่อยก็มาเดินโซนนี้ ที่สำคัญมันเย็นด้วย เพราะว่าเวลาห้างเปิดประตูเนาะ เราก็จะได้แอร์เย็นจากห้างนะคะ อ๋อ จัมช็อปก็มีอยู่ที่ไดมารูนะคะ วันนี้เราก็ walk ด้วยความรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีหม้อเลอครูเซตนะคะ โซนพวก Nike New Balance นะคะ New Era เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้หมดเลย รวมถึง Onitsuka Tiger ด้วย Onitsuka Tiger รู้สึกจะมีสอง store นะคะ มีทาง เอบิสึ เอบิสึซูจินะคะ store หนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นร้านขายมองบลังนะคะ เป็นมองบลังชาเขียวคิวยาวเลย เสียงดังมากตรงโซนนี้ ก็คึกคักดีนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ร้านนี้คาสเตล่ามีความแบบวินเทจมากอ่ะ เออ ได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นจริงๆ อ่า พอจบห้างไดมารูก็มาต่อด้วยห้างคาโก้นะคะ ซาโลมอนนะ ใครที่แบบตามหารองเท้าซาโลมอน Skechers มาตรงนี้เลย รวมถึง แอตทาเกิล ก็คือร้านขายรองเท้าผู้หญิงเนาะแฟชั่น ส่วนด้านซ้ายก็คือเป็นห้างพาโก้นะคะ สายชอบเดินห้างก็เข้าห้างเลยค่ะ แบรนด์เนมเพียบ เราก็เดินเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เดิน walk walk แป๊บเดียวนะคะ ชอบตรงที่เขามีหลังคานะทุกคน เวลาฝนตกหรือว่าแดดออกแรงๆเนี่ย เราก็เดินได้สบายๆนะคะ วันไหนฝนตกก็เปลี่ยนแผนมาเดินช้อปปิ้งเล่นมาหาข้าวกินมานั่งคาเฟ่นะคะ แล้วก็ถนนก็สะอาดด้วยนะคะ ใครเข็นรถเนี่ยก็เข็นสบาย ไม่ต้องกลัวสะดุดแต่ว่าเขาไม่มีเบรลบิกนะคะ guideline สำหรับผู้บกพร่องทางสายตา ตอนนี้สาวต้องคอยดูเวลาด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวตกรถไฟกลับไม่ได้ ก็จะรีบร็อกนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากบรรยายไม่ถูกทุกคน อันนี้ไดโกกุรักนะคะ เป็นร้านเดียวกันกับร้านไดโกกุยะนะคะ ขายแบรนด์เนมมือสอง แล้วก็มีอาลูด้วย เออ ถนนเส้นนี้มีอาลู ร้านอาลูนี้แบบก็ขายแบรนด์เนมมือสองเหมือนกัน อันนี้สาวแซ่บมีคูปองส่วนลดนะคะ เพื่อนๆใช้ได้ เออ ที่โอซาก้าสาขาเขาเยอะดีอ่ะ ที่โตเกียวมีกินซ่า มีชินจูกุ อ้าว แล้วก็มีร้านนี้นะคะ คุซุริ โอ เอส Drug ร้านเนี้ยราคาถูก ราคาดีนะคะ พวก supplement แบบราคาน่ารักเลย แต่ข้อเสียของเขาคือรับเฉพาะเงินสดทำ tax free ไม่ได้ ก็มันมันถูกไปแล้วอะเนาะ อันนี้ก็มาเจอยูนิโคลสาขาใหญ่ตรงนี้ ถึงแล้วจ้าชินไซบาชิ <laughs> เราเดินกันเก่งไหมจากนัมบะแล้วก็เดินมาโดทงโบริแล้วก็มาที่นี่นะคะ ชินไซบาชิ อันนี้เป็นตึกคิวพลาซ่า เราจะต่อไหมนี่ เห็นแดดแล้วแบบว่า อ่ะ ไป ได้อีกจิตหนึ่ง ว้าย ไม่ทันไฟเขียว เดี๋ยวเรารอรอบต่อไปนะคะ ตอนนี้สาวแซ่บเปลี่ยนทิศทางนิดนึงนะคะ ก็ไม่เดินต่อตรงชินไซบาชิแล้ว อันนี้สาวแซ่บก็ย้อนมาตรงห้างไดมารูนะ ไอ้ตรงตึกแดงๆเนี่ย แล้วก็เราเลี้ยวขวามานะคะ ตั้งใจว่าจะไป americamura หรือว่าอาเมมุระนะคะ ซึ่งย่านนี้เนาะเขาบอกว่าเป็นย่านรวมพวกงานอาร์ตในสมัยก่อนนะ ก็จะมีคาเฟ่ มีร้านอาหาร มีร้านเสื้อผ้า ดีไซน์ต่างๆนะคะ ก็ย่านนี้เกิดมาจากศิลปินท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าดีไซเนอร์ท่านหนึ่งได้มาที่ย่านนี้ เขาก็จะมีไฮไลท์ก็คือจะมีสวนสามเหลี่ยมนะคะ ซังกากุโคเอ็น ซึ่งเป็นเหมือนกับจุดรวมนะคะของ artist ทั้งหลายรวมถึงเหล่าสเก็ตนะคะ นักสเก็ตบอร์ด หรือว่าคนที่ชอบงานศิลปะนะคะ เขาจะมารวมตัวกัน อันนี้เราน่าจะข้ามไม่ทันละ เอ๊ะ แต่รถหยุดให้เรานะ เราไปก่อน ว้าย แดงแล้ว แดงแล้ว ขออภัยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นถนน ถนนใหญ่นะคะ หอบเลย <laughs> อ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ถนนตรงเส้นนี้นะคะ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย เขาก็จะสวยงาม เพราะว่ามันมีต้น เอ่อ แปะก๊วยนะคะ ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้นะ ถ้ามองไปเนี่ย มุมนี้สวยมาก เออ ไว้เพื่อนๆมาถ่ายรูปกันได้ แต่ถ้าใครมาช่วงปีใหม่ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบประดับไฟคริสต์มาสสวยงาม ห้างที่เราเดินถนนเส้นในเมื่อกี้ มันก็คือเป็นชินไซบาชิซูจินะคะ เป็นช้อปปิ้งที่มีหลังคา แต่ถ้าเดินด้านนอกอ่ะเขาจะเป็นโซนนี้นะคะ มันแตกต่างกันเลยเนาะ มาเดินด้านนอกคือแบบต้องเข้าห้างอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าใครชอบความคึกคักไปเดินซอยในสนุกกว่า อ่ะ พอหันมาตรงนี้ก็คือเป็น Apple นะคะ Apple Store ตึกใหญ่ แล้วก็ตรงนี้เป็น Cartier เป็นช็อปนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่แบ่งชัดเจน เขามีลาน เอ่อ มีเลนจักรยาน แล้วก็เลนคนเดินนะคะ ระหว่างเดินก็ต้องคอยดูจักรยานด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าซอยกัน เดินกันแบบเปียก แต่ถ้ามาเดินตรงถนนถนนใหญ่มันก็จะมีแบบว่าตึกบังอะนะ แล้วมันก็จะร่มหน่อย เราเข้ากันเลย อันนี้เขาเรียกว่าซูโอมาจินะคะ หรือไปห้าง Big Step ก็ได้นะ ชินไซบาชิ Big Step ก็เป็นห้างศูนย์รวมเนาะ เขาบอกว่า feel มันเหมือนกับ เอ่อ อะไรอะ feel เหมือนกับฮาราจูกุ เออ ถ้าเป็นย่านอเมริกันในโตเกียวนะ ที่แบบขาย item อเมริกันนะ ก็มีที่อเมโยโกะ แต่ถ้ามาโอซาก้าก็ต้องมาย่านนี้นะคะ ก็อเมมุระ ก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าแดดก็ร้อนเปรี้ยงป้างเลย ถ้ามาตอนเย็นก็น่าจะดีกว่า แต่สาวแซ่บไม่มีเวลาแล้วนะ ก็มาเก็บ บรรยากาศเก็บภาพให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ จริงมันก็มีแบบซอยซ้ายซอยขวานะ เยอะแยะมากมาย เชื่อว่าหลายๆคนก็คงคงจะเคยมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น อะไรอะ ห้าง Big Step ตรงจุดนี้นะคะ กราฟฟิตี้นี้ก็เปรียบเสมือนเป็นแลนด์มาร์กนะคะ ของย่านอาเมมุระนะคะ เป็นภาพวาด Peace on Earth นะคะ ความสงบบนโลก โอเค ไปเดินกันต่อเลย ส่วนใครชอบเสื้อผ้าแนว street ก็มาดูได้ที่นี้นะคะ โอเค เราไปกันต่อนะคะทุกคน แดดร้อนเปรี้ยงป้าง <laughs> ตอนนี้จะละลายแล้วนะ อ่า กลับมานะคะ ตอนนี้เราก็ด้านขวามือนะคะ ก็เป็นห้างที่ชื่อว่า Big Step ฟีลมันจะเหมือนฮาราจูกุเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบฮาราจูกุของโอซาก้า เสื้อผ้าบางดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย สาวแซ่บก็ไม่เคยเห็นที่โตเกียวนะ ก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกัน พวกเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ย เออ ดีไซน์สวยๆ เยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นร้านขายเนื้อย่าง อุ๊ย น่ากินจัง <laughs> คุโรเกะวากิวนะคะ ร้านเนื้อย่าง นี่ด้านนี้นะคะ ก็เป็นห้าง Big Step นะ ที่บอก ก็ตกแต่งแบบว่าสีสันสดใสเลยซัมเมอร์ มันก็จะคนละ feel กับทางโซนชินไซบาชิเนาะ เออ อันนี้มันก็จะมีความวัยรุ่นกว่า นี่เริ่มมีลายทหารละ ราคาเราไม่ได้ดูเลยนะทุกคน นี่ก็เป็นแบบเสื้อผ้าแบบ มันจะมีความแบบจัดจ้านนิดนึงนะ คือเขาคุมโทนสีก็จริง แต่ว่าดีไซน์ลวดลายอะค่ะ มันจะแบบมีความเฟี้ยวฟ้าวหน่อย อันนี้น่ารักอะ สีชมพู น้องสไมลี่กับก้อนเมฆ ร้านนี้เสื้อผ้าสวย ดีไซน์น่ารักเลย ดูเฟี้ยวๆดี ใส่แล้วเราน่าจะลดอายุนะ <laughs> อันนี้ก็คือเส้นทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ ฝั่งนั้นก็คือเป็นห้าง Big Step นะ นี่พอเดินมาสุดตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับโคบัง โคบังที่ไม่ใช่ใครบังนะคะ ก็เป็นป้อมตำรวจ แล้วก็จะมีซังกาโกะนะคะ ก็คือเป็นสวนที่สาวแซ่บบอกเป็นสวนสามเหลี่ยม ก็เป็นสัญลักษณ์ของย่านนี้ ส่วนด้านบนก็มีเทพีเสรีภาพด้วยนะ อ่า โอเคไป ร้านสปินนี้ก็แบบขายเสื้อผ้าวัยรุ่นเนาะ เดี๋ยวโฉบไปให้ถึงสวนสามเหลี่ยมนิดนึงนะ ชอบร้านเนี้ย อิกิอะ ตึกมันเป็น <laughs> ตึกทรงสามเหลี่ยม คือพื้นที่มันน้อยนะ พื้นที่ในญี่ปุ่นมันก็จะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย เออ เขาก็มาเปิดร้านค้า เปิดคาเฟ่คาเฟ่อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็คือเป็นสวนที่เขาบอกเป็นสวนสามเหลี่ยม มันก็สามเหลี่ยมจริงนะ มีพื้นที่อยู่เท่านี้แหละ หนุ่มๆสาวๆเขาก็แบบเออเอาไว้แบบเป็นสถานที่นะเจอกัน เวลาจะนัดเพื่อนอะไรเงี้ยก็บอกเออเจอที่ไหนก็เจอเนี่ยแหละสวนสามเหลี่ยม ก็นั่งได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของอาเมมุระ ท่ามกลางอากาศ สามสิบห้า องศาร้อนเปรี้ยงป้าง แต่มันก็จะมีสีสัน มีความแบบสดใส เออ แฟบนี่ร่มรื่นเลยพอเห็นต้นไม้ ต้นไม้ทรงสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ร้อนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอเข้า Family Mart ซื้อน้ำจิบก่อนนะคะ กลัวจะเป็นสโตรก อันนี้ให้เพื่อนๆดูเสาโคมไฟเก๋เนาะ มันมีความอาร์ตอะ ถ้าเราไม่สังเกตเราก็จะมองไม่เห็นเลยนะ มันจะมีความเป็นเหมือนตัวคนอะ แล้วสาวแซ่บก็แบบเพิ่งเห็นว่าเออมันมีทุกซอยเลยนะ ตรงเวิ้งนี้นะคะ ตรงเวิ้งซอยสามเหลี่ยมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเดินกันต่อนิดนึงนะทุกคน มันตื่นตาตื่นใจดีอะ มารอบก่อนอะสาวแซ่บจำไม่ได้ว่าได้มาเดินตรงถนนนี้ไหมนะ แต่ช่วงนั้นที่มาก็เป็นช่วง pandemic นะคะ ก็คนจะไม่คึกคัก บรรยากาศมันก็จะแบบไม่ครึกครื้นแบบนี้นะ แล้วก็คอยดูรถด้วย พอดีรถมันจอดขวาง แต่เสื้อยืด street เขาแบบดีไซน์สวยดีอะ อากาศแบบนี้นะ เราต้องหาอะไรเย็นๆดื่มกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิป แล้วก็สาวแซ่บต้อง รีบไปขึ้นรถไฟ อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ Treasure Factory นะ ไม่รู้ว่าที่มันเมืองไทยมีหรือเปล่านะ เออ แต่ที่ญี่ปุ่นก็มี เขาก็จะมีทั้งเสื้อผ้า แล้วก็บางสาขาก็จะมีไอเทมแคมป์ด้วยนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูเป็นจุดเช่าตัวนี้ค่ะ motorbike เขาเรียก motorbike หรือเปล่า เออ ก็จุดเช่าอยู่ตรงนี้นะคะ ค่าเช่าชั่วโมงละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนนะคะ ส่วนอันนี้บาริสต้าแมปเป็นร้านกาแฟนะคะ Coffee Roaster ดีไซน์เก๋เลย ไปกันต่อ สาวแซ่บปักหมุดไว้ แต่ว่าจำไม่ได้ ร้านหน้าแบบน่าแวะอะ ร้านนี้นะคะ บอนเชมนะคะ เป็นร้านคาเฟ่สไตล์เกาหลี เออ มันก็แบบน่ากินดีนะ แต่แบบสาวแซ่บยังไม่อยากกินตอนนี้ ปักหมุดไว้ก่อนละกัน เผื่อถ้าเพื่อนๆมากิน ก็กินเผื่อด้วยนะคะ แล้วก็มาดูอันนี้ อันนี้แบบย้อนยุคมาก เป็นพวกโปสเตอร์เก่าๆนะคะ ก็ขายของกระจุกกระจิก มีมงชีชีด้วย ไปกันต่อเด้อ สนุกสนาน เดี๋ยวเราต้องเดินกลับแล้วนะทุกคน ทางไหนดี เดินไปก็ได้ เลี้ยวซ้ายดีกว่า เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะคะ แดดร้อนเปรี้ยงป้างเลย ข้ามไปเดินฝั่งนี้ดีกว่า จะล่มหน่อย เฟียบ อ่า เออ อุ๊ย มีซึเกเมน ของกินเยอะนะ จัดน้ำไปแล้วเรียบร้อย ซอยเนี้ยก็มีแบบพวกร้านขนมกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม เราเจอเสาไฟอีกแล้ว เสาไฟที่มันแบบมีรูปร่างเหมือนคน ตอนนี้จะละลายแล้วทุกคน เขาก็จะมีเป็นล็อกๆนะ อารมณ์เหมือนสยามสแควร์นะคะ เดี๋ยวเราเดินตรงนี้ละกัน แล้วค่อยไปซ้ายอีกที อันนี้เสื้อยืดตัวละห้าร้อยเยนอะ ห้าสองสิบตัวละร้อยบาทประมาณนี้นะ แต่ว่าเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ นี่ชื่อร้านนี้เด้อ เปิดเพลงได้แบบว่าญี่ปุ่นมาก ส่วนร้านนี้ก็คือร้านแจมวินเทจนะคะ โอ้ นึกว่าร้านเล็ก ลงไปข้างใน ร้านใหญ่อยู่นะ โอ้ย จะละลาย อันนี้เป็นที่จอดรถนะคะ แต่จริงๆอ่ะ มันสามารถเดินเที่ยวได้นะ เนี่ยสาวแซ่บลองเดินแบบ เดินไปเดินมานะ นัมบะโดทงโบริชินไซบาชิ อาเมมุระ มันเดินได้หมดเลย ถ้าอากาศมันไม่ร้อนนะ จะเดินชิลกว่านี้ อันนี้ก็ร้านเสื้อผ้ามือสอง โซนนี้เป็นโซนแบบเสื้อผ้ามือสองจริงๆ แล้วก็เป็นเสื้อผ้ามือสองแนว street นะคะ ถ้าใครชอบก็แวะมา โอ้โซนนี้น่าสนใจแฮะ มีร้านโอโคโนมิยากินะคะ เนี่ยตรงหัวมุม แล้วก็เป็นพิซซ่าบาร์ เราเดินมั่วตัวแล้วนะทุกคน บางทีการเดินมั่วๆมันอาจจะแบบทำให้เราหลง หรือไม่ก็เจอแล ลุ้นเอาว่าเราจะหลงหรือเราจะแล อันนี้ทาโกยากิที่ยังไม่เปิด นี่อเมริกัน wannabe มีความคาวบอยมาก มีความคาวบอยสุดๆ ส่วนอันนี้เขาตากผ้าหรือว่าเขาเป็นร้านเนาะ เอาตรงแบบทางเดินบันไดอะค่ะ มา ทำร้านได้ด้วย เก๋อะ เออ เนี่ยโอซาก้าที่แท้ทรู เราจะละลายแล้ว เดินมั่วตัวเลย เดี๋ยวขอกดแมปแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ ตอนนี้สาวแซ่บก็เดินกลับมายังสะพานกุริโกะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามด้านหน้านี้เองนะ แต่สาวแซ่บคิดว่าคงจะปิดคลิปแล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้ที่พาเพื่อนๆ vlog นะคะ จากสะพานกุริโกะเนาะโดทงโบริ ชินไซบาชิ แล้วก็ไปยังอาเมมุระนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวตามรอยสาวแซ่บนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอีกก็จะพาเพื่อนๆมา vlog เดินเที่ยวกันอีกนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ